สวัสดีครับพบกับเราช่องพี่นครทองน้องธงไทยนะครับวันนี้มาฝึกควานใหม่นะครับนาชพานาชบาแก้วออกมาออกกำลังกายนะครับ มาถูต้นไม้นะครับผม อาบน้ำถูต้นไม้จะได้สบายเนื้อสบายตัวครับ นี่นะครับผม ได้ถูต้นไม้แล้วครับ หลังจากที่ไม่ได้ถูมานานครับจะมีควานตัวน้อยๆครับผม นาชบาแก้วเนี่ยลงลงลุก แซงแซงลงขา เออ เออแซงเลยเออ เออกระโดดลงเลยครับเก่งครับปลาน้อยนู่น เอาไอเดอร์อันไอจี ถูใหญ่เลยครับผมหลังจากที่ไม่ได้ถูมานานครับ สาว ร่างใหญ่ของเราครับ อาชบาแก้วครับผม ยังไม่มีลูกนะครับผม วันนี้พ่อควานจะมา พามา ไอ้ดะนายง กับควานน้อยนิสัยดีครับผมอ่าเด็กเล็กเด็กอ่าลูกเล็กเด็กแดงจับได้ครับใช้เลย ลูกเล็กเด็กแดง ถ้าดาบีบีเอ้เนาะไอ้ดาบีบีใช้ จับได้นะครับผม นิสัยดีครับ ใช้ไปแปะก็รอ ไอ้บีบี ลูกเล็กเด็กแดงจับได้นะครับ ถูเลยถูถูถูเลย ถอยถอยมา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  มา มาเนี่ยมา นี่ครับ ชิดมาชิดมามา มา มา มาเลยมามามา มา มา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 ชิดมามา มาได้มา เออฮะ อ่าครับ ถูต้นไม้นะครับจะได้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อครับผม สาวร่างใหญ่ของเราครับกับขวานน้อยนะครับ ค่อนข้างจะ ยุกยิกยุกยิกหน่อยครับผม นี่ จก อ่าดูกลิ่นครับ สงสัยได้กลิ่นน้องธงไทยนะครับผม อ่า สงสัยได้กลิ่นน้องธงไทยนะ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อครับธงไทยเคยมาเล่นตรงนี้นะครับคุณนาเลยได้กลิ่นนะครับมาถอยมาถอยมาเร็วมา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  มา อ่า รักเด็กนะครับผม เคยผสมหลายครั้งแล้วก็ไม่ติดนะครับ อ่ามีแต่ซุปตาทั้งนั้นนะครับที่ผสมนาชบาแก้วครับไม่ อ่าไม่ว่าจะเป็นอ่า หนุ่มรูปงามของเรานะครับพี่เป๊ปซี่นะครับผมอ่าพี่เป๊ปซี่นะครับหนุ่มรูปงามครับ อ่าจะรักมากนะครับกับพี่เป๊ปซี่นะครับ รักพี่เป๊ปซี่มากครับนาชบาแก้วครับผม อ่า ถอยมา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  มา มาเร็วมามามา เร็ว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 มาแล้วครับ รักพี่เป๊ปซี่มากนะครับแต่ไม่มี ลูกกับพี่เป๊ปซี่พี่เป๊ปซี่ผสมนะครับแต่ไม่มีลูกนะครับ อ่าก่อนพี่เป๊ปซี่ก็จะปี อ่าเคยผสมกับอ่าพี่หนุ่มสุรินทร์นะครับผมซุปตาของเราอีกเชือกหนึ่งเช่นกันครับผมอ่า นี่ครับเคยผสมอ่า มีแต่ระดับพ่อพันธุ์ทั้งนั้นนะครับแต่ว่าก็ ถอยมา มา มา มาเนี่ยมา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  มาเร็ว มามามา แต่ก็ไม่ติดนะครับ อ่า ดูเล่นนะดีดาใหญ่เลยครับผม มีความสุขครับมา มา มาเร็วมามามา มานี่มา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  มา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  มา มา ต้องเตะมามาเร็ว มากินอะไรอีกครับ เคยผสม มีแต่ซุปตาทั้งนั้นแต่ก็ไม่ติดนะครับล่าสุดก็ พ่อปลายแหลมสิงห์นะครับพ่อของน้องธงไทยนะครับผม ผสม น่าจะติดนะครับแต่ว่า น้องตกเลือดนะครับตกเลือด ได้หกเดือนแล้วครับตกเลือดนะครับผมก็เลย ได้ปีกว่าแล้วครับห่างมาปีกว่าพ่อขวานก็ยังไม่ผสมใหม่อีกนะครับรอสภาพสมบูรณ์กว่านี้นะครับ <coughs> รอให้สภาพสมบูรณ์กว่านี้พ่อควานก็จะ ทำการทับผสมกับพ่อแหลมสิงห์ใหม่นะครับ รอดูต่อไปนะครับผม รักเด็กมากครับผม รักเด็กมากครับ รักหนูน้องธงไทย ไม่ว่าจะเป็นพี่นครทองก็ ก็เคยเลี้ยงนะครับผม มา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  มา มาถอยมาถอย ถอยเลยถอยเลย ดีดาใหญ่เลยครับสนุกใหญ่เลยครับผม อ่า เอาเอา เอา คันครับคัน คันครับ คันเลยครับผมเอาดีดาใหญ่ครับผม ถอยมากี่ไหมมา มา ถอยมา มาเลยมามาถอยมาถอยเร็วถอยเร็ว จะเตลิดแล้วครับจะเตลิดแล้ว มามามา มา เล่นแบบนี้ จะเตลิดนะครับผมมานี่มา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  มาเร็วเร็วมาเร็วมาเร็วมามามา สนุกใหญ่เลยครับสงสัยอยากเฮ้ยเฮ้ย เบนเบนเบน สนุกครับผมนี่นะมาถอยมาถอย มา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 นี่มาเยอะเยอะเยอะ เบนมา จูทางนี้จูอ่ะลุงแอมปลายจูบัวลุงแอมปลายลอตาลุงวะหรอ มาเลยมามาเร็วมา จะเหยียบท่อแป๊บเขาแล้ว มามาถอยมา มา อ่านะครับผม เล่นใหญ่สนุกสนุกครับผม นี่ครับ รอการสมบูรณ์อีกครั้งครับพ่อควานก็จะผสมกับพ่อแหลมสิงห์นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับผม มารอลุ้นกันครับผม ไม่เคยออก จาก ที่ผูกนานนะครับ ก็เลยดีใจครับวันนี้ครับเล่นใหญ่เลยครับผม อ่านี่นะ อ่าพ่อควานจับได้ทุกตัวนะครับพ่อ สาวล่างใหญ่สวยเลยครับผมเชือกนี้ครับอ่าใครเห็นก็บอกว่าสวยงามครับผม ถอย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 จะเข้าป่ามันเขาเขาฉีดยาลูกเขาฉีดยาถอยมา มามามาถอยมา มา มาแล้วมามามา ถอยมาขึ้นมาขึ้นมามาเยอะเยอะเยอะถอยมา มา เสียไหมไหมไหม ถอยมา มา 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 มาถอยมา อาตเลิศเข็นปะป้องนอนละกี่ละ มา เบนมาเออมา มา ถอยมา เออ นี่นะ โอ้ดีใจครับดีใจครับถอยมาถอยมา ดีใจครับผม ถอย มาแม่มาถอยมา มาเสียไอ มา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  มาไอ้กัดแบบน้ำกัดไหมมาเจียงนี่ ฮะกัดแบบน้ำกัดไหมมา มาเร็ว ดีใจครับผม โอ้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  มา ถอยมา นี่ครับ โอ้นาทีระทึกเช่นกันครับผม มา นี่นะ ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับฝากติดตามด้วยนะครับช่องพี่นครทองน้องธงไทยครับผม ครับสวัสดีครับ